สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง หก ยอดฝีมือของจริงและของแท้ในมังกรหยกภาคหนึ่งครับ ส่วนจะมีใครบ้างนั้น เรามาดูกันเลยครับ คนที่หนึ่ง กลางอิทธิฤทธิ์ เฮ้งเต็งเอี๊ยง ผู้ก่อตั้งสำนักชวนจินก่าครับ ได้รับการยอมรับว่ามีฝีมือสูงที่สุดใน หก ยอดฝีมือ โดยเฮ้งเต็งเอี๊ยงนั้นเป็นตัวละครในมังกรหยกภาคหนึ่งที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่ตามช่วงเวลาภายในเรื่องครับ แต่ได้รับการอ้างถึงในเนื้อเรื่องหลายครั้ง เฮ้งเต็งเอี๊ยง เป็นอันดับหนึ่งในห้ายอดฝีมือแห่งยุค ที่ชนะการประลองถกกระบี่ณเขาหัวซานครั้งแรก ซึ่งได้ครองคัมภีร์เก้าอิม แต่ไม่ปรารถนาที่จะฝึกยอดวิชานี้ เพียงแต่ต้องการไม่ให้ยุทธภพต้องวุ่นวาย จึงเก็บรักษาคัมภีร์นี้เอาไว้ครับ และเขายังเป็นศิษย์ผู้พี่ของเฒ่าทารก จิวแป๊ะทง และยังมีศิษย์ทั้งหมดเจ็ดคน หรือที่เรียกกันว่าเจ็ดนักพจน์ชวนจินกา เฮ้งเต็งเอี๊ยงเป็นคนมีเมตตา ฉลาดหลักแหลม คิดค้นวิชามากมาย อาทิเช่น พลังธาตุธรรมชาติ เพลงกระบี่ชวนจิน และค่ายกลเจ็ดดาวเหนือครับ ที่เหล่านักพจน์ทั้งเจ็ดเคยใช้รับมือกับมารบูรพา อึ้งเอี๊ยะซือ เฮ้งเต็งเอี๊ยงทราบดีว่า ตัวเองเป็นโรคร้ายและมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน จึงเดินทางไปต้าหลี่ เพื่อถ่ายทอดวิชาพลังธาตุธรรมชาติ ที่เป็นดาวข่มวิชาลมปราณคางคกของพิษประจิมอาวเอี๊ยงฮง ให้กับต้วนตี่เฮ็ง แต่เนื่องจากชื่อเสียงของเฮ้งเต็งเอี๊ยงและต้วนตี่เฮ็งอยู่ในระดับเดียวกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการน่าเกลียด จึงเสนอเป็นการแลกเปลี่ยนศึกษาวรยุทธกับราชันย์ทักษิณต้วนตี่เฮ็ง เฮ้งเต็งเอี๊ยงเป็นเจ้าของสุสานโบราณ แต่ภายหลังได้ยกให้กับลิมโซเองครับ แม้ว่าทั้งสองจะรักใคร่ชอบพอกัน แต่ก็ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ต่อมาคือเฒ่าทารก จิวแป๊ะทง เป็นศิษย์ผู้น้องของกลางอิทธิฤทธิ์ เฮ้งเต็งเอี๊ยงครับ นับเป็นอาจารย์อาของเจ็ดบรรพชิตชวนจินกา และเป็นหนึ่งในห้ายอดฝีมือยุคที่สอง เขามีนิสัยขี้เล่น เอาแต่สนุกสนานคล้ายเด็กๆ จึงได้ฉายาว่าเฒ่าทารก จิวแป๊ะทงสำเร็จวิชาในคัมภีร์เก้าอิมโดยไม่ได้ตั้งใจครับ จึงกลายเป็นยอดฝีมือแห่งยุค และยังสาบานเป็นพี่น้องกับก๊วยเจ๋งอีกด้วย แม้ว่าจิวแป๊ะทงจะมีวรยุทธ์สูงส่ง แต่ก็กลัวอึ้งย้งเป็นที่สุด อีกทั้งพลังฝีมือของจิวแป๊ะทงนั้น ยังเหนือกว่ามารบูรพาอึ้งเอซือ และราชันทักษิณต้วนตี่เฮงอยู่สามส่วน จิวแป๊ะทงถือเป็นหนึ่งในห้ายอดฝีมือยุคที่สอง แม้จะไม่เต็มเต็ง แต่ก็หลงไหลในวรยุทธ์ และเป็นผู้สำเร็จวิชาของสำนักชวนจินก่าทั้งหมด แถมยังได้ฝึกวิชาคัมภีร์เก้าอิมจนสำเร็จ ทำให้เพิ่มพลังภายในอย่างมหาศาล อีกทั้งตอนที่ถูกมารบูรพาอึ้งเอซือขังไว้ที่เกาะดอกท้อ เขายังได้คิดค้นวิชาสองมือขัดแย้ง ทำให้สามารถใช้วรยุทธ์ที่แตกต่างกันได้ในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งแต่เดิม จิวแป๊ะทงนั้นก็มีวรยุทธ์สูงส่งอยู่แล้ว เมื่อสำเร็จวิชาในคัมภีร์เก้าอิม ก็ยิ่งทำให้เขาเป็นผู้ไร้เทียมทานครับ เนื่องจากสามารถใช้สองวิชาได้ในเวลาเดียวกัน จิวแป๊ะทงจึงถือเป็นผู้ที่มีวรยุทธ์สูงที่สุดในเรื่องผู้หนึ่งก็ว่าได้ คนที่สาม มารบูรพาอึ้งเอซือ เจ้าเกาะดอกท้อ และมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าอึ้งย้งครับ เขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดไม่ว่าจะบุญหรือบู๊ สุขุมรอบคอบ แต่บางครั้งอารมณ์ก็แปรปรวนไม่คงที่ เกียรติขนบธรรมเนียมโบราณคร่ำครึ อึ้งเอซือมีฝีมือในด้านกระบี่ ดนตรี หมากรุก หนังสือ ภาพวาด การแพทย์ และค่ายกล วรยุทธ์ของเขานั้นนับว่าพิสดารและหาได้ยากยิ่ง ซึ่งได้แก่ ฝ่ามือเทพกระบี่สยบผู้กล้า เพลงกระบี่คุยหยกมังกรทะยาน ฝ่ามือปัดจุดกล้วยไม้ เพลงเตะพายุรวบใบไม้ และยอดวิชานิ้วดีดที่เทียบได้กับดัชนีเอกสุริยันของตระกูลต้วน อึ้งเอซือมักทำตัวลึกลับ ไปมาไร้ร่องรอย ไม่ค่อยปรากฏตัวง่ายๆ หากจำเป็นต้องแสดงตัวก็มักจะสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าที่แท้จริงเอาไว้ และที่สำคัญ อึ้งเอซือเป็นคนแก้ค่ายกลเจ็ดดาวเหนือที่เฮ้งเต็งเอียงคิดค้นขึ้นได้สำเร็จ ในตอนที่รับมือกับก๊วยเจ๋ง และเหล่านักพจน์ชวนจินก่าพร้อมๆกัน นอกจากเขาจะมีวรยุทธ์ที่สูงส่งแล้ว ยังมีลูกศิษย์ที่มีฝีมือดีอยู่มากมาย ได้แก่ เค็กเล้งฮวง มีวิชาตัวเบาสูงส่ง เป็นศิษย์คนโต และมีลูกสาวหนึ่งคนคือซาโก ตั้งเฮียงฮวง ฉายาศพทองแดง มีเนื้อกระดูกเหล็ก ฟันแทงไม่เข้า บวยเถี่ยวฮวง ฉายาศพเหล็ก ไปมาดั่งลม ลงมือรวดเร็ว เล็กเส้งฮวง เก่งกาจเรื่องค่ายกล และเป็นเจ้าของหมู่ตึกในทะเลสาบไทโอ มีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าเล็กกวงเอง บูเม้งฮวง เสียชีวิตหลังออกจากเกาะดอกท้อ โดยการตามล่าลมทมิฬคู่พิฆาต ปั้งมิกฮวง ลูกศิษย์คนเล็ก และจะมีบทบาทในมังกรหยกภาคสอง โดยการออกมาช่วยเหลือเอียกล้วยครับ คนที่สี่ ยาจกอุดร อั้งฉิกกง ประมุขพรรคยาจก เขารับการถ่ายทอดวิชา สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกร จากประมุขพรรคยาจกรุ่นก่อน โดยมีทั้งหมด เก้า ท่า และเพื่อให้ครบสมบูรณ์ตามชื่อวิชา อั้งฉิกกง ได้ใช้ความเป็นอัจฉริยะของตน คิดค้นขึ้นเองอีก เก้า ท่า รวมเป็น สิบแปด ท่าดังเดิมครับ แต่ไม่อาจคงอานุภาพเท่าสมัยเฉียวฟง และวิชาที่แตกฉานอีกวิชาคือ เพลงไม้เท้าตีสุนัข สามสิบหก ท่า อั้งฉิกกงมีนิสัยรักคุณธรรม ชอบท่องเที่ยว และโปรดปรานอาหารเลิศรส ทำให้ครั้งหนึ่ง เคยเสียงานใหญ่เพราะห่วงกิน จึงลงโทษตัวเองต่อหน้าศิษย์พระกยาจก ด้วยการตัดนิ้วชี้ข้างขวาของตัวเองทิ้ง อั้งฉิกกง โปรดปรานฝีมือการทำอาหารของอึ้งย้งเป็นที่สุด จึงได้รับก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้งเป็นศิษย์ ถ่ายทอด สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกรให้กับก๊วยเจ๋ง และเพลงไม้เท้าตีสุนัขให้กับอึ้งย้ง แต่ภายหลังเขาถูกพิษประจิมอาวเอี๊ยงฮงลอบทำร้าย จึงมอบตำแหน่งประมุขพรรคยาจกให้กับอึ้งย้งดูแลแทน อั้งฉิกกงกับพิษประจิม แม้เป็นศัตรูกันมาโดยตลอด แต่เมื่อถึงวาระสุดท้าย ทั้งสองกลับลืมความแค้นที่มีต่อกัน และจากไปพร้อมกันอย่างสงบครับ คนที่ห้า ราชันย์ทักษิณ ต้วนตี่เฮ็ง อดีตจักรพรรดิแซ่ต้วนแห่งต้าหลี่ หนึ่งในห้ายอดฝีมือ ที่ประลองยุทธถกกระบี่บนเขาหัวซาน แตกฉานดัชนีเอกสุริยัน และได้รับการถ่ายทอดวิชาพลังธาตุธรรมชาติจากเฮงเต็งเอียงครับ ซึ่งเป็นวิชาที่พิษประจิม เกรงกลัวมาก เพราะสามารถสยบลมปราณคางคกเขาได้ ซึ่งในการนั้นเฮงเต็งเอียงได้พาศิษย์น้องจิวแป๊ะทงมาด้วย ทำให้เกิดเรื่องราวโกลาหล ภายหลังจึงตัดสินใจออกบวชและใช้ชื่อว่าอิดเต็งไต้ซือ ภายในใจลึกๆของอิดเต็งไต้ซือนั้นยังรักสนมเล่ามาก แต่เนื่องจากผู้ที่ฝึกวิชาดัชนีเอกสุริยันจำเป็นจะต้องดำรงตนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์ ซึ่งสาเหตุนี้ก็เป็นสาเหตุเดียวกันที่ทำให้ความรักของเฮงเต็งเอียงกับลิมเซลเองเป็นเพียงเรื่องของในใจเท่านั้น ซึ่งต่อมาอึ้งย้งได้มาขอความช่วยเหลือให้อิเต็งไต้ซือรักษาอาการบาดเจ็บให้ที่นางโดนฮิวเชยยิมรอบทำร้ายมาซึ่งทำให้อิเต็งไต้ซือสูญเสียกำลังฝีมือไปมากและต้องใช้เวลาถึงห้าปีเพื่อฟื้นคืนพลังดังเดิมครับ แต่เมื่อได้ฝึกฝนและเดินพลังตามหลักวิชาของคัมภีร์เก้าอิมที่ได้รับการแนะนำจากก๊วยเจ๋งก็สามารถฟื้นคืนพลังได้อย่างรวดเร็วภายในสามเดือนครับ คนที่หก พิษประจิมอาวเวงฮงเจ้าแห่งการใช้พิษ เขามีความเชี่ยวชาญการใช้พิษและสัตว์มีพิษต่างๆแตกฉานลมปานคางคกและเพลงไม้เท้าอสรพิษ ลมปานคางคกของอาวเวงฮงแพ้ทางวรยุทธ์ของเฮงเต็งเอียงคือวิชาพลังธาตุธรรมชาติอาวเวงฮงมีบุตรชายคนหนึ่งนามว่าอาเวียงโคกซึ่งเกิดกับพี่สะใภ้แต่ภายหลังได้ถูกเอี้ยคังรอบทำร้ายจนตกตาย อาเวงฮงเคยบังคับให้ก๊วยเจ๋งเขียนเคล็ดวิชาในคัมภีร์เก้าอิมให้กับตนแต่ว่าก๊วยเจ๋งดันเขียนคัมภีร์เก้าอิมแบบย้อนกลับให้แทน และเมื่ออาเวงฮงฝึกปรือตามจึงถูกธาตุไฟเข้าแทรกและกลายเป็นคนเสียสติครับ แต่ก็สำเร็จวิชาเก้าอิมแบบย้อนทวนจนกลายเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในการประลองยุทธบนเขาหัวซานครั้งที่สอง ภายหลังอาเวงฮงได้รับเอี้ยก้วยเป็นบุตรบุญธรรมแม้ว่าเขาจะชั่วร้ายแต่ก็เป็นคนที่รักษาคำพูดครับ พอตอนที่อยู่ในศาลเจ้าร้างอาเวงฮงรับปากอึ้งย้งไว้ว่าจะปล่อยกัวเต็งอักหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งกังหนำโดยหลังจากที่นางช่วยแปลเคล็ดคัมภีร์เก้าอิมให้ซึ่งเขาก็กระทำตามวาจาสัตย์และในมังกรหยกภาคสองอาเวงฮงถือเป็นอาจารย์คนหนึ่งของเอี้ยก้วยทั้งคอยปกป้องและสอนวิชาต่างๆที่ตนได้เรียนรู้ให้จนท้ายที่สุดก็ได้สิ้นใจตายไปพร้อมกับศัตรูคนสำคัญของเขาคืออั้งฉิกกงครับ และนี่ก็คือ หกยอดฝีมือของจริงและของแท้ในมังกรหยกภาคหนึ่งครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหกยอดฝีมือในมังกรหยกภาคหนึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ